เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง หลายๆคนนะคะ จะได้เดินทางกลับบ้านไปหาครอบครัวนะคะ หรือจะพาครอบครัวไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ ในช่วงนี้ หรือหลายๆคนเบื่อๆเซ็งๆ อยากจะไปไหนไกลๆคนเดียวไม่อยากยุ่งกับใครนะคะ แต่ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะล้อหมุนนะคะ ได้เดินทางกลับบ้านไปหาคนที่บ้าน ไปหาคนที่คุณรัก ไปหาครอบครัวนะคะ หลายคนนะคะ ช่วงนี้นะคะ คิดเรื่องการเดินทาง คิดเรื่องรถ คิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องทรัพย์สินนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีความสุขเป็นพิเศษนะคะ เกี่ยวกับการเดินทาง คิดเรื่องการเดินทางวางแผน วางแผนใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางเกิดขึ้น เดินทางแล้วดีได้โชคได้ลาภนะคะ จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ มีความสุข สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีฟ้า สีส้มให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้คือ หนึ่งศูนย์หก นะคะ หนึ่งศูนย์หก ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ ดวงความรักสำหรับคนโสดนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบจากการเดินทาง ดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทาง ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนต่างจังหวัดด้วยกันนะคะ ครอบครัวมีความสุขอบอุ่นค่ะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ